เออคนใหญ่เฮ็ดปวกบ้าน
บานป่ะล่ะ
นี่ตัวนี้บานแข็งเมื่อวานนี่ตัวนี้มันจูมขันตัวนี้
บานแข็งบ่ นี่แต่บานแข็งอีหลี
บาน
สวัสดีครับพี่น้องครับ อ้าวมื้อนี้มาอีกแล้ว เสด็จแม่ว่าเอาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ หมู่เดียวบ่แม่
แม่นโมเดียวนี่อยู่ในถุงนี่บ่ทัน
นี่ เราไปแต่เด็กๆคุณครับเสด็จแม่ผมนี่แหละ
ขันข่อยบ่ไปเอาอัน ขันเขาบ่เอาก่อนโมนั่นหาบนึงข่อยมาบ่เบิด
น่า
ไปแม่ข้าตา
หาว่าเฮ็ดหนัก
บ่เห็น
ซากซากอยู่บ่บ่อยู่ส่งก็กูละ
เออผมว่าเห็นหุ่งไปเพิ่นว่า
เห็ดปวก
เออคนใหญ่เฮ็ดปวกบ้าน
บานป่ะล่ะ
นี่ตัวนี้บานแข็งเมื่อวานนี่ตัวนี้มันจูมขันตัวนี้
บานแข็งบ่ นี่แต่บานแข็งอีหลี
บานแข็ง
มันบานแข็งตัวหัน
มาครับพี่น้องครับ
ตัวนี้จะจูมให้จังหน่อย
นี่เด็ดแม่เราไปหามา
ไปใหม่อยู่
อืม
จะไปเบิ่งใหม่อีกว่าสัน
อืม
ข้อยก็สิไปตัวนะ
นี่นี่ตัวนี้จูมมาแน่นี่ตัวนี้ไม่จูมแน่นี่
เออ
อืม
นี่
ตัวนี้จูมแน่
หาสดๆใหม่ๆโคกหัวดอน
ข้อยสิไปดอนที่ดินบ่เนาะ
อืม ฮะ
ข้อยไปเบิ่งดอนที่ดินดอก
แมนไปหลุดอีจอยมันไปไปเลย
อืม
นี่
นี่มันออกมาใหม่
อีจอยมันบ่ทันจักอีจอยบ่
อีจอยมันจัก
อีจอยก็ไปหาผัวอยู่หันมา
มีถาดบักใหญ่เติบเลยครับ
อืม
ว่ามันถาดหน่อย
ข้อยสิไปดอนอันพุ่นดอกคือดอน
นี่
ไปผุนเลยแมนแมนตัวนี้เขาหลายหลายนี่ข่อยไปหมองเขา
ที่ดินก่อน อืม
ตาหนึ่งบักใหญ่
บ่เคยเห็นข่อยหรอกนี่
อืมอืม
เขาบ่เห็นข่อยซื่อดอก
ตาใหญ่เติบ
อืม
ข่อยว่าสิไปดำหน้ามื้อนี้สิไปเลาะเฮ็ดซะก่อนมื้ออื่นบ่จะว่าลูกขายเหล็กนี่เดี๋ยวมื้ออื่นจังสิไปส่งแม่ตาเสาให้เด้อมื้ออื่นเด้อ
อืม
กูสิไปสามเขากู
พวกอ๋อก็อยากกินเห็ดเผิ่งว่าซั่นคันได้บอกไงเด้อว่าซั่น
มันบ่มีเฮ็ดเผออีแพ้ก็ยังอยากได้
เผิ่งข้าวก่ำ เออ
เฮ็ดเผิงเขากามันบ่อนออกเนาะลูกพี่เนาะ
อืมอืม
ออกเขาแต่ออกรุ่นน้อย
มันสิออกออกส่วน
โอ้ยจะว่าข่อยบ่เอิ้นเจ้ามือเนี่ยคำไหนน่ะเฮ้ย
เดี๋ยวจักดอก
มันพอตรงสการเนี่ยมันเฒ่าแล้วเฮ็ด
เออ
เออแม่เราว่ามันเฒ่าแล้ว
มือปัจจุบันโอ้ยมาหยังเอาเฮ็ดจาดนี่บ่ว่าซั่นน่ะ
เออ
มันสิออกช่วงเขาเขา
มันเฒ่าแล้วเฮ้ย
เออ
เขียวเขาจับเดี่ยวใหญ่จักหน่อย
เขา ม่านจักหน่อยนี่มันจะสิออกหลาย
เออข้อยก็เอามาหนึ่งน้อยมือเฮ้ยดอกพอตรงสการเนี่ยก็มีเฮ้ยจะเว้าหลาย
ช่วงเขาม่านครับเฮ็ดเผิ่งเขาก่ำจะออก คนสั่งบักหลายล่ะ
ไอ้หามว่าโอ้ยมันออกหลายมือก็มีพร้อมว่าซั่น
มันแซ่บอยู่ล่ะเนาะมันเฮ็ดแช่ฟรีซ ไว้ยามนี้ก็ได้กิน
แต่กี้เป็นหยังจังบ่มาว่าซั่น
นี่
ข่อยร้อนซ่อนว้ายกูตายแล้วกูจะ <laughs> กูมาสิเอาเบิดโอ้ยขาวใจเพ่งเด้อ
อืม
โอ้ยขันโพดน่ะบักโอ้ดำหรือบักตอมบ่เอาก่อนข่อยน่ะบ่หาบกระตาข่อยมาบ่เบิดดอก
นี่
อืมอืม
นี่ข่อยสิไปใหม่เย็นเมื่อวาน
พวกผู้บ่เคยไปหาเห็ดก็ไปหาปีนี้
เมื่อวานบ่ได้ไป
อืมอืม
เมื่อวานนี่ไปประชุมไปเฮ็ดอัน
เฮ็ด คนหลายกว่าเห็ด
อืมแต่ว่าการอื่นคนได้เงี้ยบอกบ้านมาก
เออจักว่า
แล้วข่อยสิ
เลยเอามาอ้าง
ยังว่า
ไปใหม่อยู่นี่
เข้าดูไปอีกจะเย็น
เออข่อยสิไปใหม่อยู่นี่
บานแข็งครับ
หลานแข็งเขาอะเมื่อวานกันไปจูมเลยคือผีเอ้ย
อืม
งานดูก่อนอืม
ข่อยฟ้อนอยู่มืออะตายกูตายกูจะเอาแบบได้กูจะเสียเบิดก่อยว่าขาวโอ้ยผืดผีบอยู่
อืมอืม
ยังอีกสี่สามสี่โพ่นบ่ได้ข่อยบ่ได้ไปหมองข่อยเคยเอาข่อยสิไปนี่ใหม่นี่
ยังบ่ทันครึ่งตาอยู่ครับพี่น้อง เต็มที่เต็มแดนอยู่เอ้า
ไป คุณเราขึ้น